ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
โคตรชิวอะบอย
ขอลายเซ็นเนาะใช่ไหม
เฮ้ยเอาชนไหลชนไหล
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดีมนะครับผมใครอยากมีสิทธิพิเศษมากมายกับช่องพี่ดีมแล้วมีหลายเลเวลให้เลือกก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลย
โอ้ยคิดไม่ออกโอ้ย
อืม
โอ้โหแต่ละคน
อืม
ตื่นเว้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าตีทำไมเนี่ย
ตื่น แล้วโน้ตบุ๊กก็ไม่ปิดทีวีโอ้โห
เอาเนี่ยโน้ตบุ๊ก
เอา
เขาตี
ไม้เนี่ยโน้ตบุ๊กไม้ยังไม่ปิดเลย
เออ น้องไปก็ไม่ปิด
แล้วออกมาทำอะไรเนี่ย
บอ
เอามาเอามาเล่น
ยมึงอะบอยมึงอะ เล่นทั้งโน้ตบุ๊กเล่นทั้งทีวีเนี่ยทีวีก็ไม่ปิด
เอ้า
เออ
มึงก็เล่น
<laughs> แล้ววันนี้จะไปไหนเนี่ย
โอ้
เราจะรีบปลุกทำไมเนี่ยวันนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ยอุ้ยเกือบตก
โอ้
หิวข้าวอ่ะหิวข้าวอยากกินข้าวอยากกินข้าว
ป่ะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะอุ้ยอะไรวะ
เออ
เมื่อกี้กูไม่ได้ทันมองอ่ะ
อ่ะได้ ชัดยังชัดยังตีมึงรอบเดียวชัดยัง
โอ้นี่มัน
ใครอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเรามีที่ปิดละเราไม่ซีเรียส
นี่ เฮ้ยคนนะหน้าหัวเขียวๆอ่ะ
ใช่
หน้าขาวๆหน้าเขาน่าจะเมคอัพหนาชัวร์ดูจากทรง
หรือว่าโจ๊กเกอร์วะ
เออ
เฮ้ย
บ้าเหรอ
งั้นเรียกแบทแมนดีกว่า
แบทแมน
ฮะ
แหมเหมือนมึงก็เหมือนจะมีจริงอะไอ้บอย
โอ้
<laughs>
เราเป็นแบทแมนด้วยเพื่อน
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
นี่ไงชุดเกราะเรามีเนี่ย
ฉันคือแบทแมน เดี๋ยวดีชิโกะ
ใช่
เฮ้ย
ไดมอนด์ไอ้บ้า
เทปกว่าไดมอนด์
เราต้องสู้ก็แหละดูจากทรงพระรัตนตรัยแห่งพระไตรปิฎกแล้ว
แบทแมนเขาน่าจะเกษียณแบบว่าน่าจะพักร้อนอยู่อะ
เอ้ยไอ้นี่เพชรจากไหนอ๋อ เวนอมอะนะ
อ๋อเออเวนอมใช่
ไม่ดาบ
แอปเปิลนี่
ให้เก็บสมุดดีกว่า
แอปเปิลนี่โอ้โหแช่ไว้เหมือนเดิมอ่ะเพื่อน
ใช่
เย็นจนอร่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหแช่เย็น
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูอุบาทกับตังตรงนี้ว่ะ
ทำไมวะเพื่อน
ยำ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 
โอ้โห โคตรโคตรน้อย
อ๋อ
อย่าไปเปิดมันเพื่อนอย่าหาทำเข้าใจไหม
อย่าหาทำพร้อมยัง
เอาละ
ไปดิลุยดิมาดิเอ้ยโอ้โห
มั่นใจเหรอ โอ้โห
เฮ้ย ชิวๆอุ้ยอุ้ยไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้ว บอยช่วยกูด้วย
โอ้โห
บอยกูจะตายแล้ว
โอเคเพื่อนกูช่วยอยู่เพื่อนกูช่วยอยู่เพื่อน
โอ้
อ๋อ
ก็ชิวๆอะนะหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม จริงๆนะหมดแล้วเนาะ ใกล้บ้านมีเปล่า
ทุกคนเราว่ามันน่าจะมีมากกว่าอุ้ยอะไรอะ
เออ
มีอะไรไหม
ไม่มีอ่ะโอ้
ฮึบ
ไม่เหรอ อะไรอะไรนะพี่บอยพี่บอยอยากลงไปดูใต้น้ำลงไปลงไป
ไม่เป็นไรไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วจะมาตีอะไร
ไม่
โอ้
กันตรงนี้เนี่ย
ย ร้อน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 
ร้อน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 
ไปหาอะไรกินไปตลาดกันลูก
ไปไป
กินแอปเปิลไม่ได้เหรอ
ก็
โอ้ มันร้อนเลย
ไปเร็วเสียเวลา มันจะกลับบ้านใช่ไหม
เออเสียเวลา
อ่ะเอ้ยบ้านมันมีอะไรกินมันจะได้ไม่ต้องไปซื้อตลาดละ
ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้อะไป
เออไม่เสีย
บ้านไม้ไปบ้านไม้
ไป
ไปมั่วบ้านงานกันเถอะทุกคน
ทำไมเป็นคนยัง
ไป
ไปเข้าบ้านไม้แล้วไปบ้าน
ไง
เร็วเร็วเร็วบอยอย่าช้าอย่าช้า ประตูล็อกอยู่ป่าวะ
ไปเร็ว
ไม่รู้แหละ
ล็อกไว้
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
เอ้ยไม่ล็อกเว้ยฮู้ฮู้
แล้วเอ้า โอ้โห
โอเค
ฮู้ฮู
มีอะไรอ่ะ
้
เล่นเกมแล้วเล่นเกมแล้ว
เอ้ย อุ้ย
เฮ้ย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 ทำลายข้าวของทำลายข้าวของอุ้ยเฮ้ยเตียง
ลาลาลา อะไรแล้ว อย่าตีอุ้ย
โอ้โหไม้อะไรเนี่ยลูกผู้ชายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อะไร
โอ้โหเกินไปไหม
ฮะ
โอ้โห
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
หล่อเหลาเอ้ย
<laughs> เฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็ หล่อใช้ได้นะไม่ว่าไหม
ก็สวยจังเลยคนแรกอะโอ้
อะไรวะเนี่ย
โอ้ ยอาบน้ำรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เออ
<laughs>
โอ้กลิ่นนี่ใช้ได้ ไปแล้ว
ทำเป็นองค์ทำเป็นไอ
ขมคอเลย ขมคอเลยเหี้ยมึงกดคอ
สรุปไม่มีอะไรกินเหรอเนี่ย
ไม่มีอะไรกินอ่ะเอาแล้วใครขโมยกระจกเนี่ย
ไม่ได้ไม่ใช่นะ อุ้ยบอย
เออสวยเหมือนกันนะเราอ่ะ
โอ้
ก็สวยอ่ะ
จะอีกนานไหมอีกนานไหม อีกนานไหมอีกนานไหม
โอ้ ลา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  พอเถอะเออ
เฮ้ยใครกดกิ่งอะ
ใครอ่ะ
ครับครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้บอยมึงมากดเล่นในตอนนี้เนี่ย
โอ้
เฮ้ยแต่ทุกคนเดี๋ยวไม่คิดจะสงสัยเลยเลยเหรอ
ยัง
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ทุกครั้งที่โจ๊กเกอร์เอ้ยทุกครั้งที่ตัวอะไรอยู่บ้านเราอะมันจะชอบมีมากกว่าหนึ่งตัว
ไม่สงสัยอ่ะไม่เป็นไรไม่มีอะไร
งั้น งั้นต้องไปดูที่โรงเรียนถ้าตลาดไม่เจอ
งั้นไปดูตลาดก่อนก็ได้ปะ
ไป
ลุย
ตลาดมีอะไรกินบ้างเอ้ยมีอะไรน่าซื้อบ้าง
เดี๋ยวให้ไปดูโจ๊กเกอร์ไอ้บ้า
อะไร อยู่ข้าว ร้อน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 
เดี๋ยวก็หายร้อนเองนะ เอาดูไม้ดูไม้บอยมึงดูไม้
อุ้ยอุ้ยเอา
เอาอะไรของไม้เอา
ไปไปโรงเรียนดีกว่าปะ
หายร้อนเฉย
ไม่จะหาอะไรกินก่อนนี่มึงจะกินไหมเนี่ยร้านกูเนี่ย
กิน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 
ไม่กิน
อ๋อแล้วแต่
อยากกิน อยากกินชาเขียวอ่ะ
เอ้า ชาเขียวเหรอ มีแต่ชาเย็นนะดิน้อง ชาเขียวอ่ะมี
โอ้
ตัง
ไอสัตว์ก็คนกันเองไอ้เหี้ย
คนกันเองคนกันเองอ่ะ
เออ
เฮ้ยแตะรูปเหรอแตะรูปแตะรูปเอารูปไปทำอะไรอ่ะโอ้โถ
ยร้อนเข้าใจคำว่ามันร้อนไหม
เอาอีกไหมบอย
ฮะ
เอาอะไรอีกไหม
ร้อนร้อนร้อนยุบหนอพองเอา
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
โอ้
โอเคปิดร้านละ
เอา
อะไร
ฮะ
มีอะไรกินอีกอะหิวหิวข้าว
เออนี่ มีน้ำกระตุ้น ร้านไม่เด็ดร้านดิมคุงนะ
หิวข้าว
ร้านดิมคุงทำให้กระตุ้นอ่ะ
ร้านนี้น่าจะแบบอร่อยกว่า
มานี่ก่อนมาดูอะไรนี่
เอ้าโอ้ย
กินแล้วจะเต้นแน่นอนนี่
อะไรมีอะไร
อันนี้เลยเขียวโซดา
อะไร โอ้โหโคตรอร่อยเลย
ยัง
เดี๋ยวโซดาเอายัง
อะไรอ เขียวโซดา
ลองกินดูดิ กินแล้วเต้นเลยบอยข้างหลังมึงอ่ะ
ดื้อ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 
เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ยน้ำ ไอ้บอยดิไอ้บอยดิ พ่อเลิกเล่นเลิก พ่อเลิกเล่นเลิกเล่น
โอ้ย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  ร้อนมันร้อนมันร้อนเข้าใจไหมมันร้อนอย่างเงี้ย
โอ้ย เอ้ยมันเจ็บ
กินชาเขียวก่อนกินชาเขียวอุ้ย
มันร้อน
อะไรวะบอย
โอ้ยโอ้ย
กินชาเขียวรู้สึกเหมือนมีพลังไปละ
มีพลังเอ้ยโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนจ้าโรงเรียน
เอาไปไหนอะนะ
เอ้ย
ไปทำไมโรงเรียนนะปิดเทอมขี้เกียจไป
บอยปกติตัวประเภทสองมันจะ อยู่ตัวตลาดไม่ใช่เหรอ
ใช่
โรงเรียนแหละรอบเนี้ย ใช่ไหมไมค์
ไป
ใช่เขาหาความรู้
<laughs> หาความรู้อุ้ย
อะไรนักหนา
มันเจ็บ ห่วย
มันร้อน
โอ้ยบอยโอ้โหดูดิทุกคนเราโดนรังแก
มันร้อน ตีดิตีมัน
ไปแล้ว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 
อย่าแอนตี้นอน
ไปลุย อย่าแอนตี้
โอ้ยโอ้ยยื
อุ้ยเมื่อกี้เพิ่งหายร้อนไปเอง คิดว่าแอบเนี่ยเหรอ
ร้อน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 
เดี๋ยวเราไม่คิดจะค้นหาชั้นล่างเลยเหรอ
ร้อนร้อน ไม่เป็นไรแต่หาชั้นบนเอง
อ่ะเออ หา
สวัสดีครับ
ของกินด้วย
ไปห้องน้ำหาอะไรกินในห้องน้ำดีกว่า
ไม่มี ฮะ เอ็งจะกินอะไรเอ็งบ้าหรือ
เฮ้ยคุณจะเข้าห้องน้ำ
เปล่า เอาเหรอขอโทษเห็นหมดเลย
โอ้โห โห
<laughs>
มันร้อนเนี่ยเข้าใจไหมอย่างเงี้ย
เห็น
อุ้ย
เออ
เห็นยันโล
ฮะมึงก็เกินไปว่ะบอยเอ็งก็เกินไปว่ะ
ไอ้
เออ
เพื่อน
แป๊บนึงนะเหมือนได้ยินเสียงอะไรอะ
ตั้งอ่ะ
เออว่ะ ไม่น่าใช่โจ๊กเกอร์นะดูจากทรงพระรัตนตรัย
เออ
เอ้ยมาจากข้างบนว่ะ
หนึ่ง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มาจากข้างบนว่ะทุกคนไปชั้นบนกัน
ไปไป
โรงเรียนเรามีอาถรรพ์ด้วยนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห อาถรรพ์
โอ้โห แล้วทำไมทำไม แล้วทำไมมอนมันเยอะอะไรอุ้ย
Spider เหรอรอบที่แล้วก็กัดกู
โอเค
อุ้ย
นี่
อุ้ยมันร้อนมันร้อน
เอ้ย ขอโทษ
ร้อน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 อุ้ยพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ทำไมชั้นบนมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหน
อย่างเนี้ยขึ้นมาเนี่ยไม่มีอะไรที่ไหน
โอ้
ลาลาลา
วิวก็สวยดีนะ
เอา
เอ้ยโจ๊กเกอร์ขอลายเซ็นเขาดีไหมขอลายเซ็นหน่อยครับเอ้ยเอ้าเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs>
เขาขอลายเซ็นไม้อ่ะ
บอยเรานั่งชิวๆไหม
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่ให้ไม่เอาไม่ไม่ไม่งก
เฮ้ย ลาลาลา
ขอลายเซ็นจริงใช่ไหมจริงเหรอจริงอะ
เห็นไหมเนี่ย
เอา
เราอยู่เฉยๆก็ได้นะบอยเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยบอย
ใช่
ดูดิ
เฮ้ย
<laughs> โคตรชิวอะบอย
ขอลายเซ็นเนาะใช่ไหม
เฮ้ยเอาชนไหล่กูเหรอเอามีเรื่องเหรอเอา อยู่เฉยๆนี่
เออ
อยู่ดีไม่ว่าดีเอามาดิ
โอเค
เออเออ
กูลงไปอยู่กับเขาเฉยเลย
เออ
เอ้ยเอ้ยมาดิเออ
เออเออ เออ
กู
อุ้ยอุ้ย
กู
อุ้ยร้อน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 
เออเอาดิ ตายดิเออตายดิเออ
มันร้อน
เอ้ยเอ้ย
เอาหาย
อุ้ย
เออเออ
ลงไปแล้วตามไป
เฮ้ย
โอ้
เออ
ยังแอกเลยเมื่อกี้
อุ้ย
เออ เอ้ย
เออ
เออ
เออโอเค
เออ
โอ้
เออ
เอา
เมื่อกี้
ไปหมดแล้วกลับบ้าน
หมดแล้วเหรอ มันจะมีมากกว่าหนึ่งนะเพื่อน
เอาชาเขียวมากินเล่นดีกว่า
มีอีกไหนอีกอะเพื่อน
กระปี้กระเป๋าสุดยอด
ไม้รีบลงมาเหอะเร็วๆ
อะเหรอ
หมดลง
ฟิวอะ อะไรอ่ะโอ้ร้อน
เออ
อะไรอะไร
น้ำตรงนี้ก็มีโอ้ย
ร้อนอะเข้าใจไหม
นี่ไงแช่พอดี เฮ้ยสนามบินไม่มีอะไรเลยจริงดิจะได้กลับบ้าน
อุ้ย
เร็วๆทุกคนเดินมา ไปไหนกันนะ ไปไหนกันทุกคน
หนีหนีหนี
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
หนีเสือปลาจระเข้
เอ้ยเอ้ยมันตีกูอะบอย
หนีเสือปลาจระเข้
เฮ้ยมาช่วยกันก่อนเอ้า
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ยำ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 
ทำไมโจ๊กเกอร์เขาตีติดไฟวะหรือพวกมึงตีกูวะเนี่ย เฮ้ยตีตรงหัวตีตรงหัวตีตรงหัวอุ้ย
ใช่จุกเกอร์ติดไฟ
เออ
อย่าเพิ่งตีกันได้ไหมมาช่วยกันก่อน
ร้อน
<laughs>
ตีแรงมาก
มันร้อนอ่ะมันร้อนอ่ะ
ใช่มันร้อน
โอเค
เฮ้ยแต่กูรู้สึกไม่ร้อนนะเว้ยเพราะแบบว่าเนี่ยเราอยู่ตรงหิมะ
แต่มันก็แอบร้อนๆอยู่
ทำไมพวกมึงต้องตีกันเองกันด้วยกูไม่เข้าใจพวก
ใช่
เออไม่เข้าใจ
มึงเลย
เอ้าหาย
ไม่รู้
โอ้
โอ้รู้สึกเหนื่อยกับโจ๊กเกอร์มากทุกคน
โอ้ เออ
เฮ้ย combo ว่ะเมื่อกี้ combo ว่ะ มาเอาดิเอาดิบอยเอาดิ
โอ้ มันร้อนอ่ะเข้าใจไหมพี่บอยมันร้อน
อ่ะร้อนอ่ะร้อนอ่ะกูไม่สู้กับโจ๊กเกอร์แล้วกูจะสู้กับพวกมึงเนี่ยไอ้โจ๊กเกอร์เขาไม่ตีกูอ่ะทุกคน
เออ
ดูดิ
ไป
เขาตีกูอะ
นั่งนิ่งมา
ไปมาเราไปนั่งชิว ชิวๆเนาะไม่
ยังยัง ยัง ยังยังจะไม่ช่วยกูอีก
มันต้องเต้นแล้วปะ
ยังจะเต้นอยู่ใช่ไหม
ยังจะไม่ช่วยกูอีกไอ้สัส
<laughs> เอาไปช่วย
อะไรเหรอ
ช่วยให้กำลังใจนะเพื่อนอ่ะกูจะดูมึง
ใช่แล้ว
เนี่ยเขาไม่ตีกูเนี่ย
เอา เขาเป็นเป้าหมาย
ไปบอยเรานั่งชิวๆดีกว่าบอย
โอ้โห
ได้เลย
เนี่ยเขาไม่ตีกูจริงเนี่ย
เออ
โอ้โหทำไมตีกู
อุ้ย ไม้ตีพี่ทำไมเนี่ยเอา
ช่วยก่อน
ช่วยทำไมนะบอยเนาะไม่ต้องช่วยแล้ว
ใช่
คนสุภาพบุรุษ
ยอได้พลังใหม่มา
มา พูดคำนี้แล้วขึ้น พูดคำนี้แล้วขึ้น
ตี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 
เออ เออตัวร้อนเป็นไฟ
ตี
เออเออ มีแรงดังไฟเออเออ
พูดแล้วขึ้นพูดแล้วขึ้นพูดแล้วขึ้น
ตี
อุ้ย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 
มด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 
ร้อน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  มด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 ไม่อยู่มดไม่อยู่
อ๋อมีแต่ไม้ใช่ไหม
ใช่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 
ตี
โอเค
เลือดมันทำไมเลือดมันหนาจังอะทุกคน
เออใส่ชุดแบบหนาเปล่าเราเลยแทงมันไม่เข้า
นั่นสิ
โอ้โห
ไม้จับมันถอดเสื้อได้ไหม
เออ อ่ะมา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 
เดี๋ยวไม่ใช่
เอออะไรอะไรบ้าเราไม่ทำอะไรงั้นหรอก
อ๋อเราเป็นคือเธอเป็นอุ้ยอ้าว
เราทำกัน
เอ้า ไม่ได้คุยเนี่ยตายเลย
ตายเลย
สงสัยกินปากไม่แหละไอ้ได้ไอ้ เมื่อกี้ทำอะไรหรอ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 ไปแล้ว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 อุ้ยมันร้อน
โอ้ หาเรื่องเหรอหาเรื่องหาเรื่อง